ผ่านมาเป็นวัน
อือฮึ วัน
นวัตกรรมแห่งชาติครับ มีผลงานอันนี้ยากไปยอมรับเลยว่ายากมีผลงานฝีมือคนไทยที่น่าสนใจนะครับ
ยากอ่ะ <laughs> ยากกำลังคิดอยู่เว้ย
ซึ่งได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลในปีนี้ แล้วก็เป็นสิ่งใหม่ที่จะเข้ามายกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย แล้วก็ทั่วโลกได้นะครับ วันนี้พี่โยแวร์พีรพลอนุตรโสตจะพาไปชมกันครับ
นี่คือดินสอ หุ่นยนต์บริการดูแลผู้สูงวัย ที่ผนวกรวมเทคโนโลยีล้ำสมัย ให้กลายเป็นเพื่อนคู่ใจผู้สูงอายุครับ หนึ่งในผลงานคนไทยที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติปีนี้ หน้าจอสั่งงานด้วยการแตะสัมผัส นอกจากให้ความบันเทิงเพลิดเพลินได้แล้ว ยังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต สื่อสารแบบเห็นหน้ากันได้ง่าย ลูกหลานสามารถเปิดแอปเพื่อดูภาพจากกล้องที่หัวหุ่นดินสอ แล้วสั่งหันซ้ายหันขวาได้ด้วย รวมทั้งยังมองเห็นในที่มืดได้อีก ซึ่งคุณเฉลิมพลเจ้าของธุรกิจหุ่นยนต์บอกว่า ถึงแม้หุ่นจะแทนมนุษย์ไม่ได้ แต่เจ้าดินสอตัวนี้ก็มีหลายอย่างที่ทำได้เหนือกว่า
ที่แน่ๆเลยคือไม่เบื่อไม่ลาหยุดนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกินศักยภาพมนุษย์เนี่ยคือว่าอย่างเช่นกล้องของเจ้าดินสอเนี่ยสามารถเห็นในเวลากลางคืนนะครับดินสอก็จะมองผู้สูงอายุตลอดเวลาทั้งกลางวันกลางคืนนะครับหันมองถ้าเกิดเป็นตัวเดินก็จะเดินตามนะครับแล้วก็ถ้าเกิดล้มก็จะเตือนแจ้งเข้าที่แอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มนุษย์ทำไม่ได้นะครับแต่หุ่นยนต์จะทำได้นะครับ
สำหรับผู้ป่วยอัมพาตหรือว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ ก็มีเทคโนโลยีนวัตกรรมที่จะช่วยให้การดำเนินชีวิตมีความสะดวกสบายขึ้นรวมทั้งมีกิจกรรมบันเทิงด้วยนะฮะอย่างเช่นหน้าจอคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับสั่งงานด้วยการใช้สายตาแทนการใช้เมาส์หรือว่าการใช้มือเพราะว่าผู้ป่วยจะไม่สามารถใช้ร่างกายได้นะครับ ตัวกล้องตัวนี้เขาก็จะจับสายตาเรา และใช้การกระพริบตาแทนการ double click ครับ กล้อง HD จะตรวจจับดวงตากระพริบ2ครั้ง แปลว่าสั่งงาน แบบนี้เรียกว่ามองตาก็รู้ใจของแท้ ผู้ป่วยก็จะมีกำลังใจดีขึ้น และตระหนักในคุณค่าของชีวิต ผมได้ลองอีกนวัตกรรม ซึ่งช่วยให้ทันตแพทย์บริการผู้ที่ต้องนั่งรถเข็นได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการหรือผู้สูงอายุ เพียงนำวีลแชร์จอดในฐานแล้วล็อกให้เรียบร้อย กลไกจะยกเอนนอนตามองศาที่เหมาะสม และนิ่มนวลมากสามารถทำฟันได้ทันทีโดยไม่ต้องอุ้มร่างขึ้นบนเตียงหมอฟัน ใกล้ตัวเข้ามาก็ต้องเป็นนวัตกรรมด้านอาหาร มีน้ำตาลมะพร้าวที่ผ่านกรรมวิธีพิเศษได้เป็นผงเหมือนน้ำตาลทราย แต่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ หรือลำไยผงของนักคิดชาวเชียงใหม่ท่านนี้ เพียงฉีกซองนำไปชงเป็นน้ำลำไยหอมหวานได้ทันที เพียงแค่ลองชิมแบบเป็นผงก็นึกถึงลำไยของแท้ ส่วนนี้คือมะพร้าวเผาที่ใช้เทคนิคเลเซอร์ความร้อนสลักเจาะเป็นร่องพอเหมาะ ฝังสลักให้พร้อมเปิดดื่มได้ทันที แบบน้ำกระป๋อง ต่อยอดมาจากบรรจุภัณฑ์ที่ธรรมชาติให้มาอยู่แล้วอย่างลงตัว นวัตกรรมคือสิ่งใหม่ที่เกิดจากการใช้ความรู้และความคิดสร้างสรรค์ที่มีประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งยังมีพื้นที่อีกมากมาย เปิดรอภูมิปัญญาคนไทย พีรพล อนุตรโสตสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
We Love ASEAN ช่วงหน้านะครับ พี่อ้อแอยังคงอยู่ที่ประเทศเวียดนามแต่ว่าวันนี้จะพาเราไปดูเรื่องของการพัฒนาระบบเศรษฐกิจที่เวียดนามสักครู่ครับ
อืม